สวัสดีนักเรียนชั้นป สองทับหนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูว่านค่ะ เตรียมหนังสือขึ้นมาเลยนะคะสองเล่มค่ะ วันนี้เรายังใช้หนังสือหลักภาษาเล่มนี้อยู่นะคะ จะเป็นการทบทวนเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันในใต้ลิงก์การสอนนะคะ หลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเตรียมเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เพื่อเอามาทำแบบฝึกหัดต่อนะคะอ่ะหลังจากที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วเนี่ย อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนที่ครูสอนด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูใต้ลิงก์ในเพจของเราชั้นป สองทับหนึ่งด้วยนะคะ ดูให้ถูกห้องนะคะ อย่าส่งไปห้องอื่นนะคะ เดี๋ยวครูจะเข้าไปตรวจแล้วก็เช็คชื่อให้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับบทเรียนในวันนี้เลยค่ะ
อ่าวันนี้เหมือนเดิมนะคะ ตามที่ครูให้นักเรียนเตรียมหนังสือขึ้นมา เรายังใช้หนังสือสองเล่มเหมือนเดิมนะคะ ก็คือหนังสือหลักภาษาไทยเล่มนี้นะคะ กับแบบฝึกหัดภาษาไทยเล่มนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่ กับหน่วยที่สี่ บทที่สี่ เรื่องการผันวรรณยุกต์สนุกสนานนะคะ นักเรียนสามารถท่องจำได้หรือยังที่ครูให้นักเรียนท่องจำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะการผันวรรณยุกต์เนี่ยวรรณยุกต์เราจะแยกออกเป็นสามหมู่ใช่ไหมคะ ก็คืออักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ อักษรต่ำอ่ะอักษรสูงก่อนดีกว่า อักษรสูงมีพยัญชนะตัวไหนบ้าง เดี๋ยวนักเรียนท่องไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ อักษรสูงมีไข่ ขวด ชิง ฐาน ถุง ผึ้ง ฝา ศาลา ฤาษี เสือ หีบ นะคะ ต่อไปอักษรกลางนะคะ อักษรกลางมีเก้าตัวก็คือ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ดอชฎา และตอปะ ตักนะคะ ต่อไปอักษร ต่ำมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว ซึ่งเราจะแยกออกเป็นสองประเภทก็คืออักษรต่ำเดี่ยวและก็ต่ำคู่นะคะ ต่ำเดี่ยวมีสิบตัว งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โมรีโรค นะคะ ต่อไปอักษรต่ำคู่มีสิบสี่ตัว ฮูก ท้อง แฟบ มน โท ซื้อ ภาพ ธง ชาติ คนเท่า พิง เชอ เคาะ ระฆัง อ่ะ ครบแล้วนะคะ ซึ่งการผันวรรณยุกต์ทั้งสามหมู่เนี่ยจะผันไม่เหมือนกันนะคะ อักษรกลางนะคะ อักษรกลางสามารถผันได้ครบทั้ง ห้าเสียง ห้าเสียงเลยนะคะ ก็คือเสียงสามัญเอกโทตีจัตวานะคะ ต่อไป อักษรสูง อักษรสูงเนี่ยจะผันวรรณยุกต์ได้แค่สามเสียงนะคะ ก็คือเสียงเอกโทและจัตวานะคะ ต่อไป อักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำเนี่ยก็จะผันได้แค่สามเสียงเหมือนกัน ต่างจากแต่ต่างจากอักษรสูงนะคะ อักษรต่ำเนี่ยจะผันได้เสียงสามัญโทและตี นั่นเองนะคะอ่ะหลังจากที่เราทบทวนกันแล้วเนี่ย หลังจากที่เราทบทวนในหนังสือแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเลย วันนี้นะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดสองหน้าต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเราทำถึงหน้าที่ห้าสิบเอ็ดใช่ไหมคะ วันนี้เราจะทำสองหน้าก็คือหน้าที่ห้าสิบสองและห้าสิบสามนะคะ ซึ่งไม่ยากอีกเหมือนกันนะคะ หน้าที่ห้าสิบสองตอนที่สามนะคะ ให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบ เฉพาะคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำ อักษรต่ำทั้งยี่สิบสี่ตัวจำได้ไหม อักษรต่ำทั้งยี่สิบสี่ตัวที่คุณครูได้บอกนักเรียนไปอะค่ะ ที่มีอะไรบ้างเอ่ย งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมรีโรค ฮูกทองแฟบมนโทซื้อภาพธงชาติ คนเฒ่าพิงเชอเคาะระคัง ใครที่จำไม่ได้นักเรียนลองไปเปิดดูในหนังสือนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันทำนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันทำดีกว่า ซึ่งคำเนี่ยเขามีมาให้ สิบหก คำนะคะ ให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบ เฉพาะคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นคำแรกใช่ไหมเอ่ย คำว่าข่าวใช่ไหมคะ ไม่ใช่เราก็ไม่ต้องวงนะคะ คำที่สองมุดใช่ไหมอ่ามอม้า ใช่นักเรียนก็วงลงไป ผาใช่ไหมคะ ไม่ใช่เว้นไว้กินใช่ไหมกอไก่ไม่ใช่ ต่อไปเทียมใช่ไหมคะ ใช่ นักเรียนก็วงกลมไป โต๊ะต่อเต่า โต๊ะต่อเต่าใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ พี่ อ่าใช่วงกลมไป ห่วงใช่ไหม หอหีบ ไม่ใช่ หอหีบเนี่ยอยู่ในอักษรสูงใช่ไหมคะ ต่อไปค่าใช่ไหม อ่าวงกลมไป ชิง ชิงเป็นอักษรสูงไม่ใช่แน่นอน อ่าน้า น้าเขาเป็นตัวอย่างมาให้นะคะ ต่อไป ต่อไปคำว่าอะไรคะ ยุ่ง ใช่ไหม อ่ายอยักษ์ ใช่ วงกลมไป ปลา ปอปลา เป็นอักษรกลางไม่ใช่แน่นอน ฟันใช่ไหมคะ ใช่ วงกลมไป ต่อไปคำว่าโลง ใช่ไหมคะ ใช่ วงกลมไป ต่อไปคำว่า ฝาด ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ เพราะฝาดเนี่ยเป็นอักษรอะไรเอ่ย อักษรสูง ใช่ไหมคะ และให้นักเรียนเอาคำที่วงกลมทั้งหมดเนี่ยมาเขียนลงไปนะคะ อย่างตัวอย่างคำว่าน้าเนี่ยเขาเขียนไปแล้ว คำที่หนึ่งนะคะ คือคำว่าอะไรเอ่ย คำว่า มุดใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนลงไป อ่ะ แล้วนักเรียนก็ติ๊กบอกว่าคำว่ามุดเนี่ยนะคะ อยู่ในเสียงวรรณยุกต์ใดนะคะ อ่ะ อยู่ในเสียงวรรณยุกต์ใด นักเรียนจำได้ไหม อยู่ในเสียง ตรี นักเรียนก็ติ๊กที่ตรี เลยนะคะ อ่ะ และให้นักเรียนเนี่ยเอาคำทั้งหมดเนี่ยมาเขียนลงไป มาเขียนลงไป ให้ถูกต้องนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ ต่อมา หน้าที่ ห้าสิบสาม ตอนที่สี่นะคะ ให้นักเรียนเขียนเสียงวรรณยุกต์นะคะ โดยเขากำหนดคำมาให้นะคะ และนักเรียนเหมือนเดิมค่ะ เหมือนที่เราเคยทำตอนแรกนะคะ อย่างเช่นคำว่าบาน บานเป็นอักษรอะไร อักษรกลางใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนกลางกำกับเอาไว้ และอักษรกลางเนี่ยสามารถผันวรรณยุกต์ได้กี่เสียง ห้าเสียงนะคะ นักเรียนก็เขียนไปเลย บาน บาน บ้าน บ้าน แล้วก็ บานนะคะ นักเรียนทำลงไปนะคะ ทำสองหน้านี้นะคะ ไม่ยากนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมไปอ่านทบทวนนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครูดู ในเพจนะคะ ในเพจใต้ลิงก์ชั้นป สองทับหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะเข้าไปตรวจนะคะ ความถูกต้อง และก็เช็คชื่อนักเรียนที่ส่งงานให้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในบทเรียนครั้งหน้าค่ะ